สวัสดีท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะมาพบกับน้องแมว น้องแมวตัวนี้ก็อายุประมาณปีหนึ่งก็เป็นแมวเพศผู้ซึ่งตัวนี้เป็นพันธุ์สก็อตติชโฟลด์ซึ่งพันธุ์สก็อตติชโฟลด์ก็เป็นพันธุ์ที่ขนค่อนข้างที่จะหนาหนานุ่มและก็โอกาสที่จะเกิดโรคผิวหนังก็มีเยอะเหมือนกัน ซึ่งวันนี้ก็เป็นโรคผิวหนังมาตรวจโรคผิวหนังกับคุณหมอเดี๋ยวให้คุณหมออธิบายให้ฟังแล้วกันว่าแมวที่ดูสะอาดตาเจริญใจแบบนี้เป็นโรคผิวหนังอะไรได้บ้างเชิญคุณหมอปามได้เลยนะคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก็ต้องบอกก่อนว่าในน้องแมวค่ะโรคผิวหนังส่วนใหญ่ที่มักจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มักจะเป็นเกี่ยวกับเชื้อรานะคะ ส่วนรอยโรคเนี่ยมีมากมีน้อยขึ้นกับระยะเวลาที่ปล่อยให้เป็นนะคะก็วันนี้น้องคนนี้มาด้วยอาการมีขนร่วงที่บริเวณขมับทางด้านขวาค่ะส่วนขมับทางด้านซ้ายขนยังไม่ร่วงนะคะแต่ว่าผิวหนังมีลักษณะเริ่มแดงเริ่มมีสะเก็ดค่ะก็ตอนนี้ก็ทำการเก็บเซลล์ผิวหนังนะคะเพื่อไปตรวจภายใต้กล้องจุลทรรศน์ค่ะ ก็อาการหอบแห้งๆแบบนี้ก็เป็นภาวะมีอุณหภูมิร่างกายที่สูงขึ้นนะคะเนื่องจากเจ้าของนั่งมอเตอร์ไซค์มานะคะน้องก็อาจจะอยู่ในกล่องและอบค่ะทำให้มีอาการหอบแล้วก็ตื่นเต้นด้วยเลยทำให้หายใจเร็วแล้วก็อ้าปากหายใจได้ค่ะ ในระหว่างนี้คุณหมอก็จะทำการตรวจส่องหาเซลล์การติดเชื้อของผิวหนังนะคะภายใต้กล้องจุลทรรศน์ก็ดูน้องแมวเพลินๆไปก่อนค่ะ
ซึ่งในลักษณะของแมวที่มี เคยอยู่ที่ห้องแอร์หรือว่าขนหนาแบบนี้เวลาที่พาไปไหนมาไหนนี่คือ ก็อยากให้แบบเขามี อากาศที่ถ่ายเทแล้วก็อากาศที่เย็นๆหรือว่าเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมเพราะว่าถ้าแมวหอบแบบนี้หรือว่าร้อน การพาความร้อนไปได้ไม่ค่อยดีอากาศไม่ค่อยโฟโอกาสที่จะเกิดพวก heat stroke ในแมวก็มีสูงเหมือนกันซึ่งแมวขนหนาเวลาที่การที่จะเอาความร้อนออกนี่เราก็ต้องอาศัยพัดลม เป่าให้เขาแบบระบายความร้อนออกจากร่างกายเขาแล้วก็ อยู่ในเราค่อยไปอยู่ในแอร์ที่มีอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกันไม่สวิงจนเกินไปเพราะว่าก็ถ้าอากาศมันแบบปรับตัวไม่ทันร้อน หนาวสลับกันอย่างฉับพลันโอกาสที่จะเป็นไข้ก็มีเหมือนกันซึ่งตัวนี้ในระหว่างที่ตรวจเราก็เห็นเขาอ้าปากหายใจแล้วก็ หอบทั้ง ทั้งช่องท้องแล้วก็หายใจแรงอันนี้ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนออกซิเจนแล้วก็เป็นการระบายความร้อนของแมวซึ่งแมวจะไม่มีต่อมเหงื่อเหมือนคนก็จะเห็นไม่เห็นว่ามีเหงื่อเหงื่อตกแต่ว่าสิ่งที่ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะลดอุณหภูมิร่างกายก็คือเปิดพัดลมหรือไม่ก็เอา ผ้าชุบน้ำเช็ดบริเวณรักแร้แล้วก็บริเวณ ขาหนีบแล้วก็ใต้ ง่ามเท้าใต้เท้าอย่างนี้ก็จะเป็นการช่วยให้เขาระบายความร้อน หรือว่านำพาความร้อนออกจากร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ระหว่างนี้เราก็จะให้เขานอน พักอย่าเพิ่งให้ไปไหนเพื่อลดอุณหภูมิก่อน ถ้าหากว่า อันนี้คือไปเจอความร้อนซ้ำๆเขาก็อาจจะมีโอกาสที่จะไม่สบายได้เหมือนกัน ซึ่งอุณหภูมิปกติ ในแมวก็จะอยู่ในช่วง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส หรือว่าถ้าเป็นฟาเรนไฮต์ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสองจุดสี่ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสองจุดหก ซึ่งระหว่างนี้เราก็ตรวจ ดูสภาพ ร่างกายของน้องแล้วก็พยายามยกแข้งยกขาให้เขาระบายความร้อนแล้วก็ตัวนี้ก็ยังไม่ทำหมัน เขาก็เลยจะดูโครงสร้างเป็นตัวผู้ก็คือดู firm ไม่มีไขมันไม่ได้อ้วนท้วน แต่ว่าจะมีช่วงของแก้มของกรามออกขยายก็คือเหมือนกับเป็น แมวผู้ชายเต็มตัว ซึ่งหนึ่งปี ถ้าสมมุติว่าในแมวถ้าต้องการจะทำหมันก็สามารถที่จะทำหมันได้ เป็นอายุที่พอเหมาะเพราะว่าโครงสร้างเขาก็ค่อนข้างที่จะโตได้ได้รูปทรงที่สวยงามแล้ว ก็คือหน้าหน้าใหญ่หน้าโครงรูปโครงสร้าง ตัวสูงตัวนี้หนักประมาณ สี่จุดแปด กิโล ซึ่งน้ำหนักนี้ก็เป็นน้ำหนักซึ่งกำลังอพอดีสำหรับน้องแมวไม่อ้วนไม่ผอมจนเกินไป ซึ่ง ในการที่เจ้าของจะตัดสินใจทำหมันไม่ทำหมันนี่มันขึ้นอยู่กับเจ้าของ โดยเฉพาะแมวเพศผู้นี่ สิ่งที่มันเป็นปัญหาที่สุดสำหรับเจ้าของนะ ก็คือเรื่องของฉี่ฉี่กลิ่นฉุน ฉี่สเปรย์ตามตู้เสื้อผ้า ตรงนี้ก็อาจทำให้เกิดปัญหา แต่ว่าถ้าตัวไหนที่ไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้สามารถจัดการได้ ก็ไม่จำเป็นต้องทำหมันก็ได้ มันก็ทำให้แมวเขาแบบหนึ่งถ้าไม่ทำหมันก็คือไม่อ้วน สอง ก็ทำให้แบบเขาแบบมีความแบบเป็นชายสมบูรณ์ ถ้าหากว่าอยากได้พันธุ์ที่แบบ เผื่ออยากผสมพันธุ์ก็สามารถที่จะนำเขาผสมพันธุ์ได้ ซึ่งอายุที่เหมาะสมในช่วงของการผสมพันธุ์ก็อยู่ประมาณ สองปีถึงหก หกปี ถ้าแปดปีไปแล้วก็อาจจะเริ่มเริ่มที่จะอาจจะแบบแก่ แต่ว่าทำตามที่จริงก็ได้แหละ แต่ว่าช่วงที่สมบูรณ์ที่สุดของการวัยเจริญพันธุ์ ช่วงที่เหมาะสมก็อยู่ประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ เป็นช่วงพักระหว่างให้เขาแบบ ระบายความร้อนก่อนที่จะ นั่งรถกลับไป ซึ่งตรงนี้หลังจากที่คุณหมอตรวจเสร็จก็เดี๋ยวฟังคุณหมออธิบายแล้วกันว่าถ้าผิวหนังแบบนี้จะดูแลอย่างไร แล้วก็มีเรื่องของผิวหนังอะไรบ้าง เดี๋ยวเชิญคุณหมอปาล์มอธิบายให้ ฟังได้เลยค่ะ
ก็จากการตรวจภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ คนนี้ก็เริ่มเริ่มมีการติดเชื้อที่ผิวหนัง มีผิวหนังอักเสบนะคะ แล้วก็เจอสปอร์เชื้อราเล็กน้อยค่ะ ไม่มากนะคะ แล้วก็ยังไม่พบว่ามีการลามไปตรงจุดอื่น เพราะฉะนั้น เจ้าของแจ้งว่าป้อนยายากเหมือนกัน เราก็เลยป้อนยาไปให้เลยนะคะ ในวันนี้เป็นตัวที่แก้แพ้ลดอาการคันและตัวฆ่าเชื้อ อีกทั้งเรายังเตรียมพวกยากลุ่มที่มีลักษณะยาฉีดนะคะ เพื่อลด ปัญหาการป้อนยาของในน้องแมวที่ป้อนยายากหรือว่าอาจจะป้อนได้ไม่ครบโดสนะคะ ทางคลินิกเราก็จะมีตัวยาฆ่าเชื้อนะคะ แบคทีเรียที่ฉีดครั้งเดียวหนึ่งช็อตแล้วจะครอบคลุมอยู่ในร่างกายยาวนานถึงสองสัปดาห์ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะตัดปัญหากรณีน้องแมวที่ป้อนยายากต้องการรักษาการติดเชื้อที่ผิวหนังหรือรักษาการติดเชื้อตามช่องปากกระเพาะปัสสาวะต่างๆนะคะ ยาตัวนี้ก็จะครอบคลุมได้ทั่วร่างกายเลย โดยเราจะฉีดตามน้ำหนักตัวของน้องแมวนะคะ และน้องสุนัข โอเค เรียบร้อยค่ะ วันนี้เราก็จะมีจ่ายยาทานะคะ เพื่อลดการติดเชื้อบริเวณผิวหนังไปด้วยนะคะ เพื่อให้เจ้าของไปทาเช้าเย็นนะคะ เป็นเวลาสองสัปดาห์ หลังจากนั้นเราจะมาดูอาการกันว่ารอยแดงต่างๆลดลงไหม แล้วเส้นขนกลับมาขึ้นหรือเปล่านะคะ หากมีการลามไปมากขึ้นนะคะ ก็จำเป็นจะต้องมาเริ่มทานยารักษาฆ่าเชื้อราเพิ่มเติมเช่นกันค่ะ ตอนนี้เราก็สาธิตวิธีการทายาให้น้องแมวนะคะ ในบริเวณรอยโรคก็ทาบางๆ ตาม ผิวหนังนะคะ กดเข้าไปแน่นๆ ให้ยาโดนกับผิวหนังนะคะ
และส่วนมากก็คือแมวลักษณะของแมวก็คือ บริเวณที่เขาเป็นบริเวณที่ขมับระหว่างตา แล้วก็ไปที่ช่องหู ซึ่งตรงนี้เป็นช่วงที่เวลาอาบน้ำแล้วเขาเป่าอาจจะแบบ ไม่ได้เป่าได้แห้งสนิท เพราะว่ามันใกล้บริเวณตา
อืม
ถ้าเป่ามากเขาก็คือเขาไม่ชอบอยู่แล้วเวลา ลมไปเป่าหน้าเขาไม่ว่าจะเป็นลมเย็นหรือลมร้อน
อืม
มันก็เลยเกิดโอกาสที่ตรงนี้อาจจะมีขนบาง หรือว่าเกา โดยใช้ขาเท้าหน้าเกาๆมันก็ทำให้ขนเขาเขาร่วงได้เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ถ้าเผื่อเป็นผิวโรคผิวหนัง เราก็สามารถที่จะฉีดยาคุมไปแล้วถ้าไม่หายจริงๆ อาจจะต้องตรวจพวกโรคของเชื้อรา อาจจะต้องมีการเพาะเพาะเชื้อ
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็ตรวจความสมบูรณ์พันธุ์ของน้องไปด้วย ซึ่งตัวนี้ก็เป็นโรคผิวหนังระยะเริ่มต้น
อืม
ก็คือมีเซลล์ที่มันเป็นเซลล์แบคทีเรีย เซลล์ที่แบบเริ่มระยะแรกของการติดเชื้อของผิวหนังอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศช่วงนี้เป็นหน้าฝนแล้วก็เหมือนกับ มีความชื้นสูงในร่างกายเวลาอาบน้ำถ้าเผื่อเป่าไม่แห้งหรือว่าเป่าช่วงนี้ไม่ถนัด เวลามีความชื้นมันก็สามารถที่ทำให้พวก เชื้อโรคไปก่อตัวเป็นสปอร์เป็นตัวเซลล์ผิวหนังเวลาเก็บมาดูในกล้องจุลทรรศน์ก็จะเห็น ซึ่งถ้าดูด้วยตาเปล่าก็จะเห็นว่าเขาเกาซ้ำๆหรือว่าขนหลุดร่วงขนบางตรงบริเวณนั้น
อืม
ถ้าเผื่อรักษาตั้งแต่เนิ่นๆก็จะ ช่วยให้โรคไม่ขยายวงกว้างไปแล้วก็สามารถที่จะ locate การทายาได้แล้วก็การรักษาตั้งแต่เนิ่นๆก็จะมีค่าใช้จ่ายที่แบบ สามารถที่จะจัดการได้แล้วก็สามารถที่จะ control ได้ดีกว่าซึ่งตัวนี้ก็ถ้าใครเลี้ยงแมวก็ลองดูเรื่องของสภาพผิวหนังเกาคันตรงไหนไหม ถ้าเผื่อไม่มีปัญหาพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เรื่องของการอาบน้ำก็เป็นสิ่งที่สำคัญก็คือในแมวสามารถอาบได้สอง สองอาทิตย์ต่อครั้ง ถ้าเป็นเชื้อราก็อาบสัปดาห์ละครั้งแล้วก็เป่าให้แห้ง ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของปัญหาโรคผิวหนังได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังแล้วก็ช่วยแชร์กันได้นะคะสวัสดีค่ะ